เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
19:06 น.ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เซ็นทรัลเวิลด์ประชาชนได้เข้ามาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศคึกคักภายใต้มาตรการป้องกันโควิดขณะการจัดคอนเสิร์ตจะถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์เท่านั้นส่วนการแสดงพลุไฟไฮไลท์ของงานยังมีเหมือนเดิม 19:18 น.พันเอกหญิงสิริจันทร์เผยกองทัพบกพร้อมหนุนทุกจังหวัดรับมือโควิดเร่งช่วยจัดตั้งวางระบบควบคุมพื้นที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครทั้ง3แห่ง 19:36 น.โควิด -19 ระลอก 2 กระทบเศรษฐกิจท่องเที่ยวโคราชทำนักท่องเที่ยวหายไปกว่า 70% สูญเม็ดเงินไปกว่า 50 ล้านบาทล่าสุด 19:49 น.บรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพงคึกคักประชาชนยังทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดต่อเนื่องช่วงหยุดปีใหม่แต่ยังถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับทุกปีด้านการจราจรโดยรอบอย่างคล่องตัว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup